เหมียวเหมียว จริงๆผมน่ะเคยเป็นคนมาก่อนนะ ก่อนที่จะถูกยายแม่มดคนนั้นสาปให้กลายเป็นแมว แล้วหลังจากนั้นผมก็ถูกเธอคนนี้เก็บมาเลี้ยง ถึงแม้ตอนนี้เธอไม่ได้ยินสิ่งที่ผมพูดก็ตาม แต่หากผมอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ คงต้องมีแต่ต้องทำให้หญิงสาวคนนี้ตั้งใจทำน้ำผลไม้รสหวานตามขั้นตอนของยายแม่มดใจร้ายนั้นเพื่อคลายคำสาปของผมให้ได้ แล้ววันนี้โชคก็เข้าข้างผมครับ เธอเปิดร้านน้ำผลไม้อยู่ แต่ผมจะทำยังไงให้เธอทำตามขั้นตอนของยายแม่มดนั้นได้นะ ในเมื่อตัวผมตอนนี้ก็ทำได้แค่ร้องเหมียวเหมียว หลังจากนั้นมาผมก็ตั้งใจดูเธอทำน้ำหวานอยู่เสมอ ผมเฝ้ารอวันเวลาให้เธอทำน้ำตามสูตรของยายแม่มดบ้านั่นสักที แต่ก็นั่นแหละครับ เธอไม่เคยทำถูกสักครั้งเลย เล่นเอาผมหัวเสียอยู่บ้างเหมือนกัน จนบางครั้งผมอยากจะตะโกนออกไปว่า ยายบื้อเอ้ยมันไม่ใส่เกลือโว้ย แต่สุดท้ายแล้วผมก็ชอบที่รอยยิ้มของเธอ ความอบอุ่นที่เธอมอบให้และคอยเลี้ยงผมอยู่ทุกวัน จนถึงตอนนี้ผมก็ยอมรับได้แล้วครับว่า ถึงแม้ผมไม่ได้กลับไปเป็นคน แต่อย่างน้อยๆผมก็ขออยู่เป็นแมวของเธอคนนี้ตลอดไปก็แล้วกัน